เดี๋ยว เป่า โอ้ นั่นน่ะ โอ้ เย้ ผมมื้อนี้ก็มาเบิ่งวิธีเฮ็ดลูกพุครับ แบบโบราณครับผม แบบสมัยเก่า นี่ครับ เอาไม้ดีดครับ ให้มันฟู
ไม้อ่อน
ให้หัวนูนมันแตกครับ ดีดหัวนูนมันฟู มันแตกออก มันเบาบัดนี้ บ่ให้มันเป็นก้อนครับผม เวลาเฮาไปพันมันสิบ่เป็นก้อนติดไม้
ไม้อ่อนมันบ่แห้ง
ครับ ถ้ามันเป็นก้อนจังซี่มันสิพันเลย เวลาเป่ามันสิบ่ค่อยดีปานใดครับ ต้องมาเป็นแบบบางๆ จังซี่ครับนี่ บางๆ แบบนี้ แบบนี้ก็บ่ทันได้ปานใดเลยครับ ต้องให้มันแตกออกซะก่อนหมู่นี่ เวลาพันมันสิงาม แต่มันสิเบาดีครับ เป่าบ่เป็นก้อน ออกดีไปแม่น หักแล้ว จับจ่อโพด สองเที่ย
ใหม่ๆ ซะเนาะ มันเป็นง่าย คันเฮ็ดหน่อย คันเฮายิงลงน้ำ มันสิพาไปไว <laughs> มันมีแนวตุนน้ำ
มันก็ มันก็บ่ทันได้เพราะปานใดครับ เห็นบ่หมู่นี่ มันเป็นขอดครับนี่ นี่จังซี่มันเป็นขอดครับ นี่ก็ตีบ่ทันได้ครับ แต่ว่าฟ้าวไปเฮ็ดแนวอื่นครับ แล้วก็มันนี้เขาก็ไปเอา เสียกมาพันครับผม อันนี้นะครับ ถึงจะตีฟู่เท่าไรจะดีครับอันนี้ พันง่ายพันงาม
มันบ่แตก มันแต่ขาดมันบ่ปุ เป็นจังสิบ่อยู่ เดี๋ยวบ่เห็น
มาเลยกัน
ผูกไว้แต่พี่ ลองมึงกันนะ
เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งอัน นี่ครับผม นะครับทุกคน โอเค นี่ครับผม ลูกพุทำแล้วก็ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับผม เดี๋ยวจะมาเป่าลองเบิ้งครับ เดี๋ยวจะมาลองให้เบิ้ง
เดี๋ยว
เดี๋ยวลองเบิ้งครับ เดี๋ยวมาเป่า
เดี๋ยวจะมาเป่า
อ้าว นี่เป่าครับผม นี่เป่าอยู่นี่ครับ นี่เตรียมไปแล้วเป่า อะไรเนาะ น้องมายืนอยู่นี่ลูก มานี่
อย่าไปใกล้ มาทางนี้
เออ นะครับผม ใส่เลยครับ ปึ๊บ เอาเบิ่งกันครับผม ว่าจะถืกจุดใดนะครับ เป่าสามดอกครับผม มาเบิ่งดอกที่สองครับ
ที่สอง ดูนะ ดูนะ ดูนะ
โอเค
เข้าไปแล้ว
ครับ โอ้ย บอกว่าตรง
ได้แล้ว ใช้ได้ยัง
มาเบิ่งอีกครับผม
หาอยู่หากิน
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 มือสั่นครับ เฮ้ย ไปครับผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง เดี๋ยวลูก เดี๋ยวพอก่อน เอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเอาให้พ่อเนาะ เออ ลูกชายหน่อยครับ ไปเบิ่งกันครับผม นี่ อ่ะ ถือมา ถือมา โอเค ไป เดิน เดินไปดูไป มา นี่ครับผม โอ้ บ่เข้าจุดปานใดครับ นี่ก็ถือว่าพอได้อยู่ครับผม เดี๋ยวเป่าอีกจักเทื่อหนึ่งครับ มาเบิ่งอีกครับ ยืนไหมครับผม เดี๋ยวเล่นกันหน่อย โอ้โห เพื่อนเอามาลูกมา
ใครพอแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเนาะ
เอาชนกันซ้ำ
ช่วยกัน
ส้นกันครับ ทำไม <laughs> อ๋อ ลบพ่อ ลบมานี่ไอตัวยุง
จบกันเก็บเอาคนมาถูกกัน มาถูกกันเว้ย ไป เดินแล้ว มาเดินแล้ว
โว้ย
ดูช่องมันช่องได้
เฮ้ย เอามาอีกลูกนึงแล้ว
เย้
มา มา
ยังไม่โดนเลย
เดี๋ยวตาพ่อกันเลย
ยังไม่โดนเลย
ครับเดี๋ยวพ่อก่อน
ยังไม่โดนเลย
เดี๋ยวพ่อก่อน
ข้าเป่าก่อน
ครับพ่อเป่าก่อน
อ่ะ เนี่ย ไม่ใช่
เดี๋ยวตาพ่อก่อน
ตาพ่อก่อน
ใช่แล้ว
หนึ่งสอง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 เจ็ดคำ เชื่อได้ไหม
ได้เดี๋ยวพ่อใส่
ได้สี่ลูก
จะไปดึงพ่อออกนะ พ่อไม่เป่าเลยนะถ้าดึงออกอ่ะ
หนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่ง สองหนึ่ง สอง สาม กันไทย ได้ไหม
เดี๋ยว มาเอามาพ่อใส่ให้ เอาใส่เองเอาใส่เองเอาใส่เอง
เอาใส่เอา
เอาใส่เองเอาใส่เอง แบบนุ่มเต็มตัวเลยมึง เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่งจับ เดี๋ยวพ่อทำให้ เอา เดี๋ยว เป่า โอ้ นั่นน่ะ โอ้ เย้
ได้
มานี่ นั่งลงก่อน มานี่ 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 มานี่ก่อน ครับผม อันนี้ก็ลองให้เบิ่งแล้วครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ครับ
ช่อง
เป็นยูไนเต็ด
ครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย จุ๊บบายด้วย ยิ้มหวานด้วย เอ๊ เยี่ยมมาก